ตอนที่2มาเล่นกันอีกนะภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ทำให้คนรับใช้ตกใจกลัวจนไม่กล้าแม้แต่จะขยับร่างกาย เจ้าดำเจ็บปวดจนถึงขีดสุดแต่มันกลับไม่กล้าร้องออกมาเสียงดัง มันทำได้เพียงแค่ครางเสียงเบา แม่เลี้ยงตัวดียืนตัวสั่นปานเจ้าเข้า หล่อนคิดว่าถ้าหากกวินลูกชายของหล่อนอยู่คงจะจัดการเรื่องนี้ได้แน่ แต่เสียดายที่กวินไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้ว เพราะมันมัวเอาเงินจากพ่อไปผลาญเล่นกับหญิงและเพื่อนๆ มันมักจะเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆฉึบก๊อตดึงมีดออกจากมือของเจ้าดำแล้วทิ้งไปบนโต๊ะ เจ้าดำรีบนอนกลิ้งลงบนพื้นกระเสือกกระสนมีเลือดไหลออกมาไม่หยุด เอามันออกไปให้พ้นหน้าฉันแล้วเตรียมอาหารมาใหม่กับเตรียมโต๊ะสองที่ เขาออกคำสั่งด้วยสีหน้าเย็นชาเมื่อได้ยินคำสั่งของก๊อตคนรับใช้ทุกคนต่างรีบวิ่งวุ่นกัน พวกมันคงรีบเข้าครัวเตรียมอาหารอีกครั้ง ด้านแม่เลี้ยงใจร้ายเปลี่ยนท่าทีจากแม่เสือดุเมื่อครู่กลายมาเป็นแมวน้อยขี้ระแวงทันใด เธอยืนจ้องมองมาที่ก๊อตและแกรนอย่างหวั่นๆ นั่งลงก๊อตชี้นิ้วไปทางหล่อนแล้วกวักนิ้วลงบอกให้นางนั่ง นางทำตามโดยไว ตอนนี้หล่อนเห็นว่าลูกเลี้ยงที่เคยอ่อนแอกลับกลายเป็นคนที่พร้อมฆ่าใครก็ได้ในทุกเมื่อก็ทำให้หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ในใจหล่อนคงอยากจะให้ลูกชายกลับบ้านมาถลกหนังของก๊อตไวๆแน่ พ่อบ้านวสันต์อยู่ไหน ก๊อตถามคนรับใช้คนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังตน พ่อบ้านวสันต์อยู่ห้องรับแขกค่ะ ตอนนี้ท่านกำลังคุมคนทำความสะอาดใหญ่ห้องนั่งเล่นอยู่ สาวใช้คนนั้นกล่าวรายงาน ทำไม ก๊อตถามขึ้น เพราะในความทรงจำของเขาเมื่อวานก็ทำความสะอาดใหญ่ไปรอบหนึ่งแล้ว ทำไมวันนี้ถึงต้องทำมันอีกเพราะปกติห้องนั่งเล่นจะทำความสะอาดครั้งใหญ่แค่อาทิตย์ละครั้ง นอกนั้นทุกวันก็ยังทำความสะอาดธรรมดาวันละครั้ง ก็ตอนเย็นครอบครัวของนายหญิงจะมาเยี่ยมค่ะ อ้อ ก๊อตพยักหน้ารับว่าเข้าใจในตอนที่ก๊อตยังมีร่างกายและสมองที่อ่อนแออยู่นั้น ทุกๆครั้งที่ครอบครัวของแม่เลี้ยงเขามาเยี่ยม พวกมันจะคอยมาพูดจาดูถูกและให้ลูกชายกับลูกสาวของพวกมันกลั่นแกล้งเขาอยู่ตลอดโดยที่ก๊อตนั้นไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลย ไปเรียกเขามาบอกว่าฉันเป็นคนเรียกถ้าเขาไม่มาแกคงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกสาวใช้เมื่อได้รับคำสั่งเธอก็รีบวิ่งออกไปในทันใด เธอเองก็ไม่อยากตกอยู่ในสภาพเหมือนกับเจ้าดำแน่ ซึ่งไม่นานชายมีอายุคนหนึ่งก็เดินเข้ามาที่ห้องอาหาร ชายคนนี้รูปร่างกำยำผมสีขาวสั้นเป็นระเบียบ หน้าตาดูดันคล้ายทหารยศสูงเขาสวมสูทสีดำสมกับตำแหน่งพ่อบ้าน ไม่ทราบว่าคุณชายเรียกกระผมมา มีอะไรให้รับใช้หรือครับพ่อบ้านกล่าวอย่างสุภาพ ถึงจะกล่าวเช่นนั้นแต่หน้าตาของเขาดูไม่ค่อยจะเคารพผู้เป็นนายสักเท่าไหร่แต่เดิมทีนิสัยเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะไม่เคารพคนที่อ่อนแอกว่าตนแต่ด้วยฐานะหน้าที่เขาก็ต้องทำตามคำสั่งไปวันๆผมมีเรื่องที่จะขอให้คุณพ่อบ้านช่วยหน่อย พอดีมีคนรับใช้คนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ไล่มันออกไป มันชื่อเจ้าดำเหตุผลคือมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงคิดตีตนเสมอนาย แค่นี้คงพอเป็นเหตุผลให้จัดการได้สินะ ก๊อตบอก ครับเดี๋ยวกระผมจัดการให้ พ่อบ้านโค้งให้ก๊อตก่อนจะหันกายเดินกลับออกไปด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย คำสั่งของก๊อตทำให้คนรับใช้หันมองหน้ากัน พวกเขาไม่อยากจะโดนไล่ออก เพราะงานดีเงินดีแบบนี้หาได้ยากมากในดาวกัน งานอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็มีเพียงงานที่ใช้กำลังหรือไม่ก็งานที่ต้องเสี่ยงชีวิตไปสู้กับพวกเอเลี่ยนต่างดาว ถ้าจะให้ไปหางานที่ดาวดวงอื่นพวกเขาก็ไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อตั๋วขึ้นยานอวกาศ ผ่านไปไม่นานคนรับใช้ก็นำอาหารชุดใหม่มาให้ ก๊อตหยิบเนื้ออบชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วโยนไปทางแม่เลี้ยงใจร้าย หล่อนเองก็แปลกใจว่าทำไมก๊อตถึงทำเช่นนี้ จึงหันหน้ามาทางอีกฝ่ายด้วยความสงสัยแต่ไม่ได้พูดสิ่งใดออกมา กินซะ ก๊อตพูดเย็นชาทำเอาหล่อนโกรธแทบบ้า แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรในใจคิดแต่ขอให้ลูกชายของตนกลับมาไวๆ ทำไมล่ะคุณแม่เองก็ชอบทำอย่างนี้กับผมและแกรนไม่ใช่หรอ ตอนนี้ลูกชายอุตส่าห์ตอบแทนแล้ว ทำไมไม่กินซะละรอหาสวรรค์วิมานอะไร ก๊อตพูดแดกดัน ในความทรงจำช่วง3 ปีที่ผ่านมาของเขาเห็นได้ว่าแม่เลี้ยงคนนี้ปฏิบัติต่อตัวเขาเหมือนกับสุนัขหล่อนชอบโยนเศษอาหารให้เขาและแกรนแบบนี้แล้วบังคับให้พวกเขากิน ถ้าพวกเขาไม่ทำตามก็จะโดนเจ้าดำซ้อมจนเจ็บหนัก ฉันไม่ใช่แม่ของแก หล่อนพูดขึ้นมาพร้อมใช้สายตาดูถูก ใช่แกไม่ใช่แม่ฉันเพราะแม่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงสำส่อนอย่างแก ก๊อตพูดเขารอคำนี้มานานแล้ว นี่แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเลยงั้นหรอ เด็กๆจัดการมันซิ เส้นความอดทนของหล่อนขาดไปก่อนจะร้องสั่งคนรับใช้ให้ซ้อมก๊อตเหมือนเช่นเคย หากทว่ากลับไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย พวกมันยังคงก้มหน้าขาสั่นอยู่มุมห้อง เมื่อเห็นว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ก็ลุกขึ้นแล้วเดินเหวี่ยงออกจากโต๊ะอาหารไป แกน่าออกมานี่ ก๊อตเรียกสาวใช้คนหนึ่งออกมาแล้วให้เธอเป็นคนชิมอาหารทุกชนิด เมื่อเห็นว่าในอาหารไม่มีพิษอะไรเขาและน้องสาวก็กินอาหารจนหมดเพราะความหิว หลังจากกินอาหารจนหมดแล้วก๊อตก็ให้คนไปส่งแกรนไปโรงเรียน เนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่เลี้ยงตัวดีไม่ยอมให้เธอไปโรงเรียนเพียงเพื่อจะเอาเงินค่าเทอมของแกรนไว้ให้ลูกชายตัวเองไว้ใช้เที่ยวทำให้เด็กหญิงไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าเรียนเหมือนกับเพื่อนๆวัยเดียวกัน แต่ตอนนี้ก๊อตได้ให้พ่อบ้านจัดการเรื่องโรงเรียนของเธอเพื่อให้เธอได้เข้าเรียน และดูเหมือนแกรนจะดีใจมากๆทำให้เขาวางใจได้เปราะหนึ่ง แกรนเป็นเด็กฉลาดและมีพรสวรรค์มาก เพียงแต่ที่ผ่านมาเธอถูกแม่เลี้ยงข่มขู่มาตั้งแต่เด็กๆจึงทำให้เธอไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ก๊อตหวังว่าถ้าเธอได้เข้าโรงเรียนอาจจะช่วยเธอได้ เมื่อแกรนไปโรงเรียนแล้ว ตัวเขาก็เข้าห้องเพื่อทำการบ่มเพาะพลังเวทอีกครั้ง หลังจากที่ได้ร่างกายปกติมาแล้วก๊อตคิดว่าจะสามารถเพิ่มกำลังขึ้นอีกในเร็ววัน ไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปแค่10 ชั่วโมงร่างกายเขาก็เหมือนมีพลังมหาศาลไหลเวียนไปทั่วร่าง ก๊อตลืมตาขึ้นมา นี่เราสามารถบรรลุขั้นพลังระดับหนึ่งได้แล้ว ไม่น่าเชื่อใช้เวลาเพียงไม่นานเราก็สามารถบรรลุขั้นพลังระดับหนึ่งได้แล้วจริงๆ ก๊อตครุ่นคิดพร้อมกับซัดหมัดตรงออกไปตรงหน้า พลันบังเกิดสายลมพัดเบาๆออกไปพัดเอากองหนังสือล้มลง นี่ไม่ใช่เวทสายลมแต่อย่างใด แต่มันคือแรงของหมัดที่ซัดออกไป ถึงแม้เวทมนต์ในโลกเก่าของเขาจะช่วยแค่พัฒนาร่างกายของเขา แต่มันก็ถือว่าเยี่ยมมากสำหรับตัวเขาในโลกนี้ เพราะมันสามารถทำให้ร่างกายที่อ่อนแอของก๊อตกลับกลายมาแข็งแกร่งขึ้นได้ ก๊อตลุกขึ้นจากเตียงไปส่องกระจกบานใหญ่ที่อยู่มุมห้อง เขามองดูเข้าไปในกระจกก็เห็นร่างของเด็กหนุ่มวัย 10-15 ย่าง 16 ปีที่มีร่างกายผอม แต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีกล้ามหน้าท้องขึ้นมาบ้าง ใบหน้าก็ดูคมเข้มหล่อเหลาคล้ายพวกคุณชายชั้นสูงในเอลน่ายิ่งนัก สายตาดูเย็นชาผมสีดำที่ยาวลงมาเกือบปิดตาซ้ายของตน ส่วนสูงก็ประมาณ170 เซน ซึ่งมันอาจจะต่างจากร่างกายก่อนหน้านี้ของเขาอย่างเห็นได้ชัด เขาหยิบเสื้อแขนยาวสีดำขึ้นมาสวมกับกางเกงวอร์มสีเทาคริปดำ ก่อนจะเปิดประตูห้องออกไปทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเสียงดังมาจากห้องรับแขกก๊อตยกมุมปากยิ้มอย่างชั่วร้ายก่อนจะเดินตรงไปยังห้องนั่งเล่นทันที บนโซฟาราคาแพงที่แม่เลี้ยงตัวดีเอาเงินค่าเทอมของเขาซื้อมามีชายหัวล้านร่างท้วมคนหนึ่งกับหญิงกลางคนร่างท้วมไม่แพ้กันนั่งอยู่ ส่วนโซฟาอีกตัวมีเด็กหนุ่มที่ดูแล้วอายุราวๆเดียวกับก๊อตนั่งอยู่ข้างกันเป็นเด็กสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง โดยที่แม่เลี้ยงของเขานั่งอยู่โซฟาอีกตัวก๊อตส่งยิ้มให้พวกเขาแล้วเดินไปนั่งข้างๆแม่เลี้ยงของตน พวกมันหันมองตามก๊อตด้วยสายตารังเกียจและเย้ยหยัน พวกมันไม่เห็นว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเลย ตลอดเวลา3 ปีมานี้พวกมันเห็นเขาเป็นเพียงตัวขัดลาภของกวิน เพราะถ้าหากก๊อตกับแกรนหายไปกวินก็จะได้สมบัติทุกอย่างรวมถึงบ้านหลังนี้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก๊อตก็รู้ได้ผ่านความทรงจำของตนในช่วงเวลา3 ปีที่อัปยศฉันจำไม่เห็นได้เลยว่าเชิญแกมานั่งร่วมวงด้วย ชายหัวล้านพูดขึ้นด้วยถ้อยคำแฝงความดูถูกไว้ ก๊อตไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่ยักไหล่และยิ้มกลับไปให้เพียงเท่านั้น เฮ้อดูเหมือนมันจะสติเลอะเลือนไปแล้ว เด็กหนุ่มพูดขึ้น นั่นสิทำไมเธอไม่ไล่มันออกจากบ้านซะเลย ปล่อยมันไว้ทำไมเจ้าไร้ประโยชน์อย่างนี้ หญิงกลางคนกล่าวเสริมขึ้นคุณพี่คะคือ แม่เลี้ยงดูเหมือนลำบากใจที่จะพูดได้แต่ส่งสัญญาณให้พวกมันหยุดพูด แต่ทว่ามันไม่ได้ช่วยให้พวกมันหยุดเลยกลับยิ่งพยายามพูดจาแดกด้านก๊อตขึ้นเรื่อยๆ หนูไม่รู้ว่าทำไมพี่กวินไม่จัดการมันสักที วันก่อนก็เห็นว่าจัดการไปแล้วนี่ แต่นี่อะไรวันนี้ก็ยังเห็นมันมาขวางหูขวางตาอยู่เลยสาวน้อยพูดขึ้นด้วยท่าทีขัดใจดิฉันว่าช่างเรื่องอื่นไปก่อนเถอะ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องต่อจากที่พูดเมื่อครู่กันดีกว่า ที่คุณพี่บอกว่าพุทธกับพีทได้เข้าเรียนที่โรงเรียนที่มีชื่อเรื่องการฝึกฝนพลังใช่ไหมคะ ดิฉันอยากฟังจังเลยค่ะคุณพี่ แม่เลี้ยงรีบพูดเปลี่ยนเรื่องขึ้นทันที อ๋อใช่ค่ะลูกพุธของเราเนี่ยสามารถสอบวัดพลังได้อันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนลูกพีทก็ได้อันดับที่สองแล้วรู้ไหมคะว่าผู้เข้าสอบมีจำนวนเท่าไหร่ หญิงกลางคนพูดด้วยความภาคภูมิใจ เท่าไรคะ แม่เลี้ยงถามขึ้นด้วยความสนใจ 20,000 คนค่ะ 20,000 เธอตอบพร้อมชูสองนิ้วขึ้นใบหน้าของเจ้าตัวกระหยิ่มยิ้มด้วยความภูมิใจสุดขีด เหอะเหอะ ก๊อตหลุดขำออกมาเบาๆพร้อมยกกำปั้นขึ้นมาปิดปาก ซึ่งการกระทำของเขามันก็ดันไปตาของพวกมันเข้า แกหัวเราะอะไร เด็กหนุ่มถามขึ้นด้วยสีหน้าเกี้ยวกราด ก็ไม่ได้หัวเราะอะไรที่ไหนนอกซะจากพวกแมลงขี้โม้แถวนี้ มันตอมเต็มเลยนี่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ก๊อตกล่าวพร้อมใช้มือขึ้นมาปัดอากาศคล้ายกำลังไล่แมลงวัน คำตอบของก๊อตมันทำให้พวกมันอึ้งไป พวกมันไม่นึกเลยว่าเด็กที่พวกตนเห็นเป็นแค่คนต้อยต่ำอย่างก๊อตจะกล้าพูดอย่างนั้น ความจริงแล้วพวกมันยังไม่รู้ว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ก๊อตคนเดิมกับช่วงเวลา3 ปีที่ผ่านพ้นที่พวกเขาเคยดูถูกแกว่าอะไรนะ เด็กหนุ่มคนนั้นลุกขึ้นทันทีมันจ้องมองมาที่ก๊อตอย่างเครียดแค้น ลุกขึ้นมา มันออกคำสั่งตาจ้องมองไปปานจะกินเลือดกินเนื้ออีกฝ่าย ไม่เอาน่าพวกแค่พูดจาหยอกล้อกันทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น ก๊อตพูดยิ้มยิ้มเหมือนว่ากำลังล้อมันเล่นอยู่ นั่นสิพูดอย่าไปคิดเป็นจริงเป็นจังเลยแค่หยอกล้อกันแค่นั้นเอง แม่เลี้ยงพูดขึ้นเธอไม่ได้เป็นห่วงก๊อตเลย แต่หล่อนเป็นห่วงว่าก๊อตจะทำอะไรกับหลานชายสุดที่รักของตนต่างหาก ฉันพูดไม่ได้ยินหรือไงหรือว่าแกฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง พูดยังคงจ้องเอาเรื่องเขาอยู่ เอางั้นก็ได้ถ้าตายแล้วอย่ามาเครียดแค้นกันล่ะ ก๊อตลุกขึ้นประจันหน้ากับมัน เรามาสู้กันมาดูกันว่าใครที่เก่งกว่าใครเป็นอัจฉริยะใครเป็นแค่ขยะ มันพูดขึ้นด้วยท่าทางมั่นใจ ได้ เพียงแค่ก๊อตพูดคำว่าได้ออกมา เจ้าพุทธก็ง้างหมัดชกเข้าใส่หน้าอกของเขาในทันทีโดยไม่ต้องการให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัวปัง เสียงหมัดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังซัดเข้าใส่หน้าอกซ้ายของก๊อตอย่างจัง แต่ทว่าร่างของเขาไม่แม้แต่ขยับเคลื่อนที่ไปไหน กลับกันเป็นร่างของพุทธเองที่กระเด็นกลับหลังไปจนร่างกระแทกเข้ากับผนังห้องรับแขกก่อนจะร่วงลงพื้นแล้วแน่นิ่งไป ทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างอึ้งไปตามๆกัน พวกมันทุกคนต่างก็เห็นว่าก๊อตไม่ได้ขยับร่างกายเลยแม้แต่น้อย ทว่ากลับส่งร่างของพุทธที่เป็นนักเรียนอันดับหนึ่งของโรงเรียนที่มีชื่อเสียงให้ลอยละลิ้วไปติดผนังห้องได้ ใบหน้าของก๊อตยังคงเรียบเฉย เขาปรายตาไปดูร่างแน่นิ่งของเจ้าคนขี้โม้แล้วส่งเสียงในลำคอออกมา คือลูกพุธเป็นยังไงบ้างลูกพุธของแม่ หญิงกลางคนรีบวิ่งไปพยุงร่างไร้สติของลูกตัวเองขึ้นมา เธอพยายามอย่างมากที่จะไม่ทำอะไรรุนแรงเพราะเกรงว่ากระดูกกระเดี่ยวของลูกชายสุดที่รักจะหักแกไอ้เด็กเวรแกต้องชดใช้ ชายกลางคนหัวเสียหันมาตะคอกใส่ก๊อตอย่างบ้าคลั่ง ไม่เห็นเหมือนตอนที่ลูกชายตัวเองแกล้งก๊อตจนแขนหักเลย ตอนนั้นมันยังนั่งยิ้มร่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่เลย เมื่อเรื่องถึงหูของพ่อของก๊อตมันก็บอกเพียงแค่ว่าเด็กเขาเล่นกันแรงไปหน่อยเพียงเท่านั้น คำขอโทษยังไม่พูดออกมาเลยสักคำ ที่รักกลับเมื่อตะคอกเสร็จมันก็หันไปหาเมียและลูกๆของมันแล้วพากันแบกร่างของเจ้าเด็กอวดดีเพื่อจะกลับบ้าน ก่อนจะออกจากห้องรับแขกไปมันหันมาพูดกับแม่เลี้ยงของก๊อตว่า มาครั้งหน้าหวังว่าฉันคงจะไม่ได้เห็นหน้ามันอีกนะ พูดจบมันก็หันหน้าเดินจากไป บายบายถ้าเจ้าอ่อนตื่นแล้วฝากบอกว่าให้มาเล่นกันอีกนะ ก๊อตตะโกนตามหลังพวกมันไปคำพูดของเขาฝังลึกลงไปในจิตใจต่อไปนี่ถ้าหากก๊อตยังอยู่ดีพวกมันคงจะนอนตาไม่หลับ เมื่อพวกนั้นกลับไปหมดแล้วแม่เลี้ยงก็หันมาใช้สายตารังเกียจมองจ้องมาที่ก๊อต ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่นั่งลงบนโซฟาแล้วหยิบรีโมทขึ้นมากดเปิดทีวีดูไม่นานทีวีที่มีเพียงขอบยาวๆก็มีภาพปรากฏขึ้นกลางอากาศจอกว้างกว่า100 นิ้วได้ฉายภาพโฮโลแกรม3มิติขึ้นตรงหน้าของเขา เมื่อวานมีเอเลี่ยนระดับกวาดล้างโผล่ออกมากลางเขตเมืองที่ 17 บ้านเรือนของประชาชนกว่า100หลังคาถูกการโจมตีของมันจนพังย่อยยับมีผู้เสียชีวิต 12 รายผู้สูญหายอีก 23 ราย และจำนวนของผู้บาดเจ็บอยู่ที่ 47 ราย โชคดีที่เจ้าหน้าที่ระดับ S2 คนได้เดินทางไปจัดการมันได้ก่อนที่จะเกิดการสูญเสียมากกว่านี้ค่ะ หญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งกล่าวรายงานข่าวในทีวี ไอ้เด็กเหลือขอ ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะแม่เลี้ยงพูดออกมาเบาๆก่อนจะเดินเชิดหน้าออกไปซึ่งก๊อตไม่ได้สนใจสายตาของเขายังจ้องไปที่จอทีวีอย่างกับแม่เลี้ยงเป็นแค่อากาศธาตุเท่านั้นข่าวต่อไปเป็นข่าวดีสำหรับดาวกันของเราค่ะ ที่ดวงดาวหมายเลข 0145 นักสำรวจจากดาวของเราได้ยึดครองเขตพื้นที่1ใน4ของดาวได้สำเร็จอีกไม่นานเราคงจะบุกเบิกดวงดาวได้สำเร็จค่ะเธอยังรายงานข่าวต่อไปมาถึงข่าวบันเทิงของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้ไอดอลหญิงวงปูรีป๊อปได้เดินทางกลับถึงดาวสตาร์ไนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เดินทางไปร่วมงานฉลองครบรอบ 200 ปีของดาวพิจิกเมื่อวานนี้ ก๊อตไม่ได้ชื่นชอบเรื่องข่าวบันเทิงสักเท่าไรจึงปิดทีวีแล้วเดินกลับไปที่ห้องของตนเอง เขาครุ่นคิดถึงกระบวนการบ่มเพาะพลังเวทของเขา เขายังแปลกใจว่าทำไมพลังเวทในตัวเขาไม่สามารถใช้ออกมาเป็นรูปธรรมได้ เมื่อเขาคิดจะใช้ออกมามันก็เหมือนร่างกายจะรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่าง แต่ถ้าหากเขาผสานพลังเวทเข้ากับร่างกายแล้วเพิ่มเป็นพลังโจมตีกลับไม่มีปัญหาอะไรกับร่างกายของเขา หรือบางทีพลังเวทมันขัดกับกระบวนการทำงานของพลังจิต เขานึกในใจเพราะก่อนที่ก๊อตจะประสบอุบัติเหตุนั้นเขาถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์คนหนึ่ง เขาได้รับการดูแลและสั่งสอนจากผู้เชี่ยวชาญด้านพลังจิต ทั้งยังได้รับทรัพยากรมากมายจากตระกูลหลักมาช่วยสนับสนุน ถ้าหากเขาไม่ได้รับอุบัติเหตุครั้งนั้นป่านนี้เขาก็คงจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านตระกูลหลักแล้ว ซึ่งนั่นเองที่ทำให้ร่างกายนี้ของเขาคุ้นชินกับกระบวนการพลังจิตมากกว่าพลังเวท ฉะนั้นถึงจะมีพลังเวทมากมายอยู่ภายในวิญญาณแต่ก็ไม่สามารถปล่อยออกมาได้ ได้เพียงแค่ผสานให้เข้ากับร่างกายแปรเปลี่ยนเป็นพลังปราณเพียงเท่านั้น ในระหว่างกลางดึกคืนนั้นก๊อตที่กำลังหลับพักผ่อนด้วยความเหนื่อยอยู่นั้นกลับรับรู้ถึงจิตสังหารอันแรงกล้า เขาลืมตาขึ้นแต่ไม่ได้ขยับร่างกาย จิตสังหารอยู่ที่มุมห้องจากนั้นมันก็ย้ายที่อย่างรวดเร็วมาตรงบริเวณหัวเตียง จากนั้นจิตสังหารก็ถูกปล่อยออกมายิ่งกว่าเดิม เงาร่างสีดำแทงบางอย่างลงมายังร่างของเขาทันที จุบมีดในมือของนักฆ่าพุ่งแทงลงบนที่นอนที่ว่างเปล่า จากทางด้านหลังมันมีมือที่ขยุ้มเป็นกรงเล็บตะปบเข้าที่คอของมันอย่างรวดเร็ว นักฆ่ารู้สึกถึงลมหายใจใครบางคนรดต้นคอของมันจนขนทั่วร่างของมันตั้งชูชัน แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือนักฆ่าไม่ได้รับรู้ถึงสัมผัสของอีกฝ่ายเลยก่อนที่จะโดยตลบหลัง บอกมาว่าพวกแกเป็นคนของใคร ก๊อตกระซิบข้างหูของนักฆ่าคนนั้น ถ้ารู้แล้วก็ตายซะ นักฆ่าคนนั้นรีบหันปลายมีดให้กลับมาด้านหลังแล้วแทงเข้ามาที่ร่างของก๊อตทันที แต่เขาใช้มืออีกข้างคว้าจับไว้ทันแล้วหักแขนของมันจนกระดูกหักดังกรอบ มันส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดไม่ได้ก่อนจะมีร่างเงาสีดำอีกร่างหนึ่งโผล่มาที่ประตูแล้วเล็งปืนมาที่เขาแต่ก่อนที่มันจะได้ลั่นไกก๊อตก็คว้ามีดของนักฆ่าคนแรกมาแล้วซัดเข้าใส่มันทันทีถั่ว มีดพุ่งปักเข้าที่คอของผู้มาใหม่จนเลือดสาดกระเซ็น มันไม่ได้ร้องออกมาแม้แต่คำเดียวก่อนที่ร่างของมันจะร่วงลงพื้นและสิ้นใจตายไป เมื่อนักฆ่าอีกคนคิดว่าตัวเองไม่รอดมันจึงแอบกัดยาพิษที่มันซุกซ่อนไว้ในปากตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายตามกันไป คนรับใช้ต่างแตกตื่นเมื่อก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาจัดการกับร่างของพวกนั้น โดยเฉพาะแม่เลี้ยงของเขาดูจะตกใจมากกว่าใครเพื่อน แต่หล่อนคงไม่ได้ตกใจที่มีนักฆ่าขึ้นบ้านหรอก แต่หล่อนตกใจที่ก๊อตสังหารนักฆ่าได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยมากกว่า